ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการกำหนด สำหรับภิกษุไข้ หมายความว่าภิกษุ หรือ ฆราวาสก็ตามผู้ประพฤติธรรม เมื่อ ป่วยเป็นไข้ พึงกำหนดธรรมห้าประการ หนึ่งพิจารณาเห็นความไม่งามในกาย อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นการง่ายที่จะพิจารณาความไม่งามในโอกาสเช่นนั้น สองพิจารณาความเป็นปฏิกูล ในอาหาร ในขณะนั้นอยู่เป็นประจำ นี่ก็เป็นการง่ายที่จะเห็นความเป็นปฏิกูล ในอาหารที่บริโภคเข้าไป หรืออาเจียนออกมา หรือ ความเบื่ออาหารเป็นต้น สามกำหนดความไม่น่ายินดีในโลก หรือในวัฏฏะสงสารนี่อยู่เป็นประจำ ในโอกาสที่เป็นไข้ก็เป็นการง่าย ที่คนจะมองเห็นความจริงข้อนี้ เพราะว่าหยุด หลงไหลมัวเมาไปได้พักหนึ่ง สี่กำหนดความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง อยู่เป็นประจำ เมื่อเป็นไข้ จิตใจหายมัวเมา เห็นความไม่เที่ยง ของ ชีวิตของสังขารซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความเจ็บไข้ได้โดยง่าย สี่ การกำหนดหมายในความตาย เป็นสิ่งที่ เธอเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายใน นี่ก็มี ความง่ายในการที่จะนึกถึงความตายพิจารณาความตาย อยู่ในใจ ได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งตามธรรมดา ยากที่จะทำได้ และได้ตรัสสรุป ความในตอนท้าย ว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไข้ ผู้มีกำลังน้อย รูปใด ไม่ละธรรมห้าอย่างเหล่านี้ เธอย่อมหวังผลอันนี้ได้คือ จะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไป แห่งอาสวะทั้งหลายได้ปัญญาอันยิ่ง ในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ ต่อการไม่นานเลย นี่สรุปความว่า เป็นอย่างที่เคยกล่าวกันอยู่เสมอ ว่า ความเจ็บไข้หรือความตายก็ตาม ย่อมเป็นครู ที่มาสอน อะไรได้มากดีกว่าเวลาที่สบาย อันเป็นเวลาที่กำลังหลงไหลมัวเมาอยู่ สิ่งที่พึงสังเกตในพระบาลีนี้ก็มีอยู่ว่า ดูความไม่งามนั่นดูดูที่กาย ดูความปฏิกูลนั่นดูในอาหาร ดูความไม่น่ายินดีนั่นดูในโลก ดูความไม่เที่ยงนั่นดูที่สังขารทั้งปวง กำหนดความตายนั่นกำหนดในภายใน